เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
โอเคมาดู gameplay ของน้องแครอทใน rank เอส เอส กันดีกว่านะฮะใช่ฮะผมได้น้องแครอทมาแค่เวลหกสิบนะผมแต่ผมใช้ตั๋วอัปเกรดนะผมตอนนี้เนี่ยน้องเวลร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอามาลุย rank นะผม เอส เอส แต้มพันบวกนะฮะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมผมมีแค่ตั๋วสองใบเท่านั้นนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> จะได้ gameplay หรือเปล่านะผมแต่เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะผมแบบ real ๆไปเลยนะผมผมก็ลองไปเล่นน้องดูแล้วผมในแบบโหมดแปดสิบอะไรแบบนี้ผมไป warm มาก่อนนะก็น้องเนี่ยเอาเรื่องเลยนะฮะหมายถึงน่าจะโดน meta เล่นเอาเรื่องเลยนะผมเขาเป็นตัว step ด้วยนะ มาเริ่มเกมนะผมนี่ไง โดดลงมาผมพื้นตาดับวิ่งเร็วฮะ เอาละวิ่งเร็วแบบนี้อุ้ยแต่ว่ามีคิดล้อของฝั่งตรงข้าม สวยเพื่อนอุ้ยแต่ว่ามันยังอยู่แล้วก็นี่ไงช็อตไปเลยโอ้ไม่ทันโอ้โหได้ธงไปก่อนแท้ขอใกล้อ้อ จะกินแครอทซะหน่อยโอ้โถเอ้ย ใจร้ายมากโอ้โห โถเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ฮะเวลร้อยโอ้โหตั๋วนี่มันดีจริงๆสำหรับยูทูบเบอร์นะ <laughs> ถ้าอยากจะรีวิวอะไรนะผมไม่ต้องยัดเศษแล้วฮะมา มาเลยผม ขออีกรอบขออีกรอบโอ้ศูนย์แต้มบ้าไปแล้ว ต้องทำประโยชน์ต่อทีมนิดนึงนะ โอ้โหไม่ไหววะ เจอพ่อแบบนี้ขอกินแครอทหน่อยนี่เราเสริมสร้างภูมิกันนะจ้าพุจ้า นี่มาสายฟ้ามาสายฟ้าผมว่าตีธรรมดาของน้องนี่รวดเร็วแล้วก็มี damage อยู่นะผมนี่ไงเราโดนช็อตไปดิโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดึงธงดึงธงอุ้ยโทษโทษเพื่อนโอ้โหน่าจะให้คิดรอดึง นึกว่าจะไม่ดึงซะแล้วนะเมื่อกี้ สวยสวยพ่อตายนะผม เอาล่ะดึงธงเลยเพื่อน นิกะมาวะดอทโอ้โหพ่อเราตายเหมือนกันนะขอหน่อยละกันกินแครอทเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ลุยเลยโอ้โหนิกะสองตัว สวยแล้วจะรอดหรือเปล่า โอ้ย ดูส่งแล้วไม่น่ารอดแต่ว่าเรามีกระโดด electric ลูกหัวใจ มาจ้าเออโอ้โห เหมือนจะไม่เข้าเลยมั้งเนี่ย เวลาเพื่อนมารวมมาตรงนี้เนี่ยโอ้โห รู้แล้วธงอื่นเต็มเปี่ยมเลยนะผม ใครจะไปดึงเลยทีนี้ ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว มา ถึงแต้มเก้าร้อยนะครับผม ก็อย่างน้อยก็ฆ่าสักตัวสองตัวแหละวะอ๋อ โอ้ยต้องหาจังหวะกินแครอทดีๆกว่านี้นะผม สวยแล้วสวยแล้วสวยได้โทรมาสวยมากเพื่อนแล้วก็นี่ไงเราขอช็อตไปหน่อยทีนึงเรียบร้อยผมได้คิวมาสองตัวติด boost พอดีนะโอ้โหต้องอาศัยติด boost อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้กินแครอทนะผมติดสั่นเลย โอ้โห ฝั่งนู้นติด boost อีกต่างหากนะผม สวยอยู่เพื่อนสวยอยู่สวยอยู่อุ้ยจังหวะเมื่อกี้ช็อตสวยมากเลยนะผมว่า skill มันก็กว้างเอาเรื่องอยู่นะผม โอ้โห <laughs> กะจังหวะดอทพลาดนะผมโดนเลยนะฮะ มาต้องหยิบพ่อมานะผม โอ้โหแต่ว่าดูทรงแล้วก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะผมเกรดฝั่งนู้นมันตรงแบบเต็มเปี่ยมเลยนะผม แม่เสียดายนะเนี่ยแต้มผมโคตรน้อยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปแก้ตัวตาหน้าแล้วกันนะผมโอ้โหตานี้ก็แพ้ไปนะฮะ โถ่เอ้ยขอโทษนะเพื่อน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม Onepiece bounty rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคมาดู gameplay ที่สองกันดีกว่านะผมก็มาในอีกด่านหนึ่งเลยนะผมเกาะดำนะฮะ ก็ฝั่งผมเนี่ยมีนิกะสองนะผมมีโอเด้งด้วยผมฝั่งนู้นก็มีพ่อเช่นกันนะผมแล้วก็มีนิกะนะฮะ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผม โอเคโอ้โหเวลร้อยอะแม่บัตรอัปเกรดของดีจริงๆนะผม โอ้ฝั่งนู้นเหยียวเป็นคิดรอสองตัวเลยนะผมน่าจะได้ธงกลางแน่นอนนะฮะ เอาละ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผมมีพ่อมีนิกะนะผมคิดรอสองตัวโอ้ยฝั่งนู้นนี่ดูทรงจะชนะอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> ตั๋วใบสุดท้ายนะผมไป ไปเลยมา โอเคดอท เหมือนว่านิกะกับโอเด้งนะผมกำลังมุ่งหน้าไปธงกลางนะงั้นเราดึงธงนี้ให้ฮะ โอเคสวย ได้หรือเปล่าเพื่อน อุ๊ยมีแววจะได้เนี่ย ยังไงยังไงเราขอกินแครอทก่อนเลยนะผม ผมคุ้มกันนะกันสถานะ โอ้ยโดนพุ่งมาช็อตนะผม skill หายเลย โอเค ไปข้างล่างก็ได้ฮะ โอ้ยเพื่อนสวย เออนิกะ ยืนยาวๆเลยเพื่อน โอ้ยพ่อว่ะเจอพ่อขอตีธรรมดาหน่อยโอเคตามนั้นเลยนะฮะ น่าจะ <laughs> เขายืนรออยู่แล้วนะผมเราก็ไม่รู้ว่ามี skill หรือไม่มีโถเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยตอนนี้มีคิดรอมาป่วนนะผมทงหน้าบ้านนะ โอ้โห มา มาเลย มาดิมาดิจะนี่แล้วผมดอทได้เว้ยตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็นี่เอ้ยช็อตไปดิ ยังไงยังไงขอกินแครอทหน่อย ชึบ แล้วก็ย่า electric โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออสวย โอ้โห skill จัดได้จะเต็มนะผมเกือบตายแล้วนี่กะน่าจะเอาอยู่นะ งั้นขอกินเนื้อหน่อยโอ้โห โดนช็อตแล้วก็โดนอ๋อโดนพุ่งมาช็อตอีกเอาติด boost แบบนี้แล้วก็ ติด boost นะผมอุ้ยสวยเพื่อนไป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 ลุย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  หนวดขาว ยา เหมือนจะโดนนิดนึงนะผม skill ผมช่วยนิดนึงแต่ว่าโอเด้งลาดไปนะ เอาละกินแครอท ภูมิคุ้มกันเต็มเปี่ยมสวยสวยสวย คุมลงกลางโอ้โห ไม่ทันดูโอเด้งนะผม โอ้ถ้าแครอทมีการตายซะหน่อยนะ <laughs> ก็ตัวสเต็ปแล้วไม่ได้การแล้วนะผม ไม่ต้องเอาพ่อมานะไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนด่านะผมเหนือที่สุดท้ายอะ มามามา โอ้โห โอ้ย เอาล่ะผมจะไปธงหน้าบ้านนะผม โอเค ชึบ นี่เรา skill โอเด้งไม่ตาย ฮึบฮึบเลือดเหลือหนึ่งหรอเลยหนึ่งหรอมาเลยเซลหนึ่งธงนะอีกสามสิบวินะผม โอเค โอ้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อะ สามสิบวิเนี่ยศัตรูยังอยู่ตรงนี้หมดเลยนะผม เอาละ ไม่น่ารอดนะเนี่ยดูโซเอ้าโอเด้งเสร็จดิเรียบร้อยนะผม เก็บไปสองฮะ เหลือเหลือแค่สิบกว่าวินะผม โอ้โหนี่คลิป gameplay น้องแครอทนะ <laughs> โอ้ได้ไปโชว์นิดนึงเองนะโอ้โหเวลลอยซะด้วยนะเอ้ยแต่ก็ ทำไงได้นะผม โอเค จบนะผมชนะนะก็ไม่ได้ชนะเพราะน้องแครอทเลยนะผมชนะเพราะเพื่อนนะโอเคครับคลิป gameplay ของน้องแครอทหรือเปล่าก็จบเพียงแค่นี้นะผมสวัสดีครับ